สวัสดีครับ วันนี้ช่อง Love Seiko นะครับ ขอนำเสนอ Seiko ตัว เด่นอีกตัวหนึ่งนะครับ ในตระกูล Seiko 5 นะครับ ก็คือตัว Seiko Super Cub นะครับ ซึ่งเป็นการ ร่วมมือระหว่างบริษัท Seiko กับบริษัท Honda ในการรังสรรค์ ตัวนาฬิกา ขึ้นมา โดยได้แรงบันดาลใจมาจาก มอเตอร์ไซค์รุ่นหนึ่งของ Honda นะครับ คือตัว Super Cub ซึ่งโด่งดังมาก ตั้งแต่อดีตกระทั่งปัจจุบันก็มีการนำตัว Honda Super Cub เนี่ย มาผลิต ใหม่นะครับ มาทำใหม่โดยย้อนยุคไปที่เดิมนะครับ โดยมีการ ผลิตใหม่มาขายจำนวนทั่วโลกประมาณ100 ล้านคันนะครับ เพราะงั้นบริษัท Seiko มาร่วมมือกับทาง Honda รังสรรค์มาเป็น ตัวนาฬิกา Seiko รุ่น Super Cub ในตระกูล Seiko 5นะครับ สำหรับ Seiko 5นะครับ Seiko 5ตัวนี้นะครับเป็นตัวฮิตอีกตัวหนึ่งนะครับ ในบรรดาตระกูล Seiko 5ที่ Seiko ออกมาใน 2 ปีนี้นะครับ คือ ไม่ใช่ 2 ปีฮะในปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ออกมาค่อนข้างเยอะมากนะครับ นะโดย ไอเดียของทางบริษัท Seiko เองเนี่ยส่วนตัวผมเองผมยอมรับว่า ไอเดียค่อนข้างกระฉูดนะครับนำการ์ตูนนำตัวเด่นๆในอะไรที่เป็นเอกลักษณ์ญี่ปุ่นนะครับ ที่ผมเคยพูดไปคร่าวๆครั้งก่อนโน้นนะครับ เขานำ มาอยู่ที่หน้าปัดนาฬิกา หรือนำมาสร้างเป็นคอนเซปต์ นำมาเป็นคอนเซปต์ในการสร้างนาฬิกาในรุ่นต่างๆ โดยเฉพาะใน Seiko 5เนี่ยค่อนข้างเยอะมาก เช่นพวกนารูโตะอะไรเงี้ย พวกวันพีซ นะ อะไรอีกฮะ โอ้หลายอย่างฮะ ซึ่งณตอนนี้มาเป็นตัวนี้นะครับนะตอนนี้เป็นตัวนี้ออกมาปีที่แล้วเนี่ยนะครับออกไม่นาน ตัวนี้ก็คือตัว Super Cub นะครับ Seiko 5 Super Cub เป็นการร่วมมือกันระหว่างบริษัท Honda นะครับกับ Seiko นะครับกับบริษัท Seiko โดยนำตัวเอกลักษณ์เฉพาะด้านของ มอเตอร์ไซค์ รุ่น Super Cub นะครับที่เป็นที่นิยมกันทั่วโลกนะครับ ซึ่งว่ากันว่า มอเตอร์ไซค์รุ่น Super Cub เนี่ยฮะ ทางบริษัท Honda ได้ผลิตขายในตัว gen นี้นะครับใน gen Super Cub เนี่ยทั่วโลกเนี่ย แว่วๆมาว่าประมาณสัก100 กว่าล้านนะครับ100 กว่าล้านคันนะครับส่งขายทั่วโลกหนึ่งในนั้นเนี่ยคือประเทศไทย ที่เป็นที่นิยมในตัว SuperCub นะครับนั่นหมายถึงมอเตอร์ไซค์ นะ น้องคนหนึ่งก็ซื้อเหมือนกันนะครับซื้อมอเตอร์ไซค์ SuperCub ซึ่งน่าขับดีมันย้อนยุคไปดีนะครับ ไม่แน่ใจตั้งแต่ปี19กว่าๆนะครับนะ19เท่าไหร่ไม่รู้1968แล้วอะไรเนี่ยจำตัวเลขไม่ได้ครับตัวคริสตศักราช ตัวที่เขาผลิต เพราะงั้น Seiko ก็จับเอาตัวลักษณะเด่นของ มอเตอร์ไซค์ SuperCub เนี่ย มาทำเป็น นาฬิกาไม่ใช่มาทำเป็นนาฬิกาคือมาทำเป็นรูปแบบลักษณะของนาฬิกา ในตัวนี้ออกมาเป็น SuperCub ในสองตัวนะฮะสองสีอันหนึ่งคือสีเขียวตัวที่ผมถือเนี่ยคือสีเขียวอีกตัวหนึ่งก็คือ สีออกดำนะครับเดี๋ยวผมอาจจะมีภาพประกอบ แต่ที่เตะตาที่สุดสำหรับส่วนตัวนะคือสีนี้นะครับ เนี่ย ถ้าใครขับ SuperCub อะครับหรือไปเห็นตามศูนย์มอเตอร์ไซค์ทั้งหลายแหละก็จะเห็นตัวหน้าปัดตรงนี้ไอ้ตัวสีเขียวตรงกลางเนี่ย ถ้ามองไปจากข้างหน้าคือเอามอเตอร์ไซค์หันหน้ามาแล้วเรา มองไป เผชิญหน้ากับมอเตอร์ไซค์ก็คือตัวมันเลยฮะตัวสีนี้เลยนะครับ ตัวส้มๆก็เป็นตัวไฟอะครับ นะเป็นตัวไฟซ้ายขวา ของตัว SuperCub นะครับ สีเขียวก็มาจากตัวสีของมอเตอร์ไซค์ขาวไอวอรี่หรือขาวงาช้าง ก็มาจากสีมอเตอร์ไซค์นะครับ สายเองยังออกเป็นสีเขียวนะครับนะอันนี้เป็นสายนาโต้นะครับหรือสายผ้านะครับ นะในตัว Seiko 5 เองในหลายๆรุ่นก็จะใช้เป็นสายนาโต้หรือสายผ้านะครับ มีความสวยลงตัวนะครับนะขนาดไซส์พอดีลักษณะของ Seiko 5 คือประมาณสัก40ประมาณ 43 44 mm นะครับขนาดไซส์ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายใส่ได้หมดนะครับ นะฮะตัวนี้หลังเปลือยนะครับ นะหลังเปลือย งั้นขออนุญาต นะฮะ ด้านล่างก็จะเป็นสีแดงนะครับเดี๋ยวผมจะมีรูปให้ดูด้วยนะครับนะเป็นสีแดงก็เป็นสะท้อนของตัวนาฬิกานะฮะเนี่ยแบบนั้นนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าดูเห็นไหมฮะข้างในนิดหนึ่ง ผมก็พยายามถอดนะฮะ ผมไม่ค่อยถนัดสายผ้าสักเท่าไหร่นะครับ เนี่ยฮะ มันต้องถอดหลายชั้นนี่ฮะ เห็นไหมฮะ น่าจะมีข้างหลังเลยนะครับ จะมีข้างหลังบอกชัดเจนเลยว่า อะไรเอ่ยนะครับ นี่ครับ Seiko ฮอนด้านะครับ Seiko ฮอนด้าเป็นสัญลักษณ์ฮอนด้าเลยนะครับ นะข้างในจะเป็นแดงนะครับ แดง Seiko ฮอนด้า SuperCub นะตัวนี้ผลิตทั้งหมดเป็น Limited นะครับ เป็น LimitedEdition 6,000 เรือนนะครับ 6,000 เรือนทั่วโลก เพราะงั้นคนที่ชื่นชอบ มอเตอร์ไซค์ SuperCub ก็คงจะต้องหามาครอบครองแหละครับ นะ ส่วนตัวผมมองว่าสวยนะครับ มีความลงตัวในรูปแบบของการดีไซน์นะฮะ นะฮะถ้าขึ้นข้อก็จะดูโอเคฮะ นะฮะ จะพอดีตัดกัน ผิวผมอาจจะคล้ำๆนะครับ อาจจะดำไปเลยนะฮะ แต่ถ้าตัดเขียวตัดขาวก็โอเค เป็นการออกแบบที่สวยงามครับ ส่วนเครื่องก็เป็นเครื่อง CR35 นะฮะ CR35 ใช่ไหมฮะ แต่ CR นะครับ เนี่ยฮะ Limited 6,000 เรือนนะครับ จะมีคำว่า LimitedEdition อยู่ฝั่งนี้นะครับ เครื่อง CR ทั่วไปคือ CR นะครับ เป็นเครื่องล่าสุดของตระกูล เครื่องที่รองลงมานะครับจาก 6R นะครับ ก็เป็นเครื่อง CR สวยงามนะครับ สายลงตัวใช่ไหม สายสวย ไม่มีปัญหาสำหรับคนที่ไม่ชอบสายนาโต้นะครับ ก็ไปหาสายเหล็กหรือสายหนังมาใส่เพิ่มเติมได้ เราบอกเปลี่ยนสายเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนสายก็คือเปลี่ยนนาฬิกาได้นาฬิกาตัวใหม่พร้อมสายใหม่นะครับ สวยครับ นะฮะ นะครับลงตัวนะครับ อันนี้คือมือหนึ่งนะฮะมือหนึ่งสวยงามเลย ส่วนกล่องก็เป็นเอกลักษณ์ครับนะเป็นเอกลักษณ์สีเขียว นะครับ matching กับตัวนาฬิกาเลยฮะ matching กันมากนะครับ อย่างข้างในสีเขียว เห็นไหมเนี่ยข้างในจะมี Honda เลยครับนะมีปีก Honda เอามาเลย Honda Super Cub Limited Edition นะครับสีเขียวกล่องสวยงาม อันนี้สำหรับคนที่ ชื่นชอบในตัว Accessory อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ นะอันนี้หมอนค่อนข้างใหญ่มากครับ หมอนเต็มกล่องเลยนะฮะ ก็ยังพอมียังมีขายอยู่ในตลาดนะครับ ยังมีขายอยู่ แต่ราคาก็ยังไม่หล่นสักเท่าไหร่นะครับตัวนี้ ด้วยความสวยด้วยความเป็น เอกลักษณ์ ของคนชอบมอเตอร์ไซค์นะครับ ลองนึกจินตนาการดูนะครับ ว่าถ้าคนใส่ SuperCub ไม่ใช่คนใส่ SuperCub แล้วขับมอเตอร์ไซค์ SuperCub มันก็จะ matching กันนะผมว่า เดี๋ยวดูแล้วสวยฮะผมเพิ่งขอโทษนะฮะผมเพิ่ง ได้สัมผัสได้จับมาตอนที่ผมมารีวิวนี่แหละครับ ก่อนหน้านี้ก็ดูแต่ในเพจดูแต่ในรีวิวของคนอื่นที่เขาทำ ยังไม่เคยเห็นตัวจริงนะฮะ ซึ่งเขาขายไปตั้งแต่ เดือนพฤศจิกาที่แล้วนะครับ เดือนพฤศจิกาที่แล้ว นะฮะ นะฮะ ออกมาก่อนตัวหนุมานครับ หรือตัว MM 300นะครับ MM 300หนุมานเพิ่งออกมาตัวช่วงเดือนกุมภาครับ เปิดจอง1กุมภาแล้วก็รับนาฬิกา15กุมภา สวยครับนะ ลองไปหาดูนะครับสำหรับคนชื่นชอบนะครับ ผมแนะนำนะครับตัวนี้แนะนำ ใส่ได้แต่ผู้ใหญ่ผู้ชายผู้หญิงนะครับ ผมว่าสวยออกนะ เข็มตรงเป๊ะเลยครับตัวนี้ นะเข็มตรงเป๊ะเลยนะครับ ขอบ bezel สีเขียวตามด้วย ขีดตัดสีเขียวนะครับในครึ่งตัว ขอบ bezel หรือครึ่งตัววงกลมนาฬิกา ด้านในตัวบอก ชั่วโมงขีดบอกนาทีก็จะเป็นสีดำตัดสีขาว นะครับ marker สีขาว ขอบ marker สีเงินกับตัว marker ตรงที่เป็นไฟ เลี้ยวสายขวาตัวสีส้มนะครับก็เด่นดีนะครับ ลงตัวครับลงตัวสวยงามครับ เห็นไหมฮะ สวยงามเรียบง่ายตามดีไซน์ไม่ใช่เรียบง่ายผมว่าหลากสีด้วยสวยงามด้วยนะครับฝากไว้นะครับ คลิปนี้สั้นๆแนะนำสั้นๆถ้าใครชื่นชมก็ลองไปหานะครับลองไปหาดู นะครับสำหรับ Seiko 5 Super Cub ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับเป็น FC นะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ยัง ติดตามนะครับพอได้ความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ Seiko นะครับนะ เพื่อเป็นตัว หนึ่งนะครับเพื่อเป็นวิธีหนึ่งในการเลือกซื้อ Seiko สำหรับท่านที่ชื่นชอบนาฬิกา Seiko นะครับหรือศึกษาเพื่อเป็นข้อมูล ก่อนที่จะไปเลือกซื้อนะครับอันนี้เป็นตัวหนึ่งนะครับที่สามารถเลือกซื้อได้ ไงก็ขอขอบคุณมากครับฝากด้วยครับใน เพจหรือในช่อง Love Seiko ครับฝากด้วยครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ